ท้าพิสูจน์
โชว์ชุดที่สามเขาบอกว่าเขาฝึกมาเป็นอย่างดี แล้วก็พร้อมแล้วที่จะปล่อยของบนรายการของเรา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับโชว์ชุดที่สามของเราในวันนี้กันเลยค่ะ
ไอ้โครงการ To Be Number One
มาพูดคุยกันสักนิดนึง ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจเจครับ
เจเจ
ครับ
ชื่ออาร์มครับ
อาร์มอาร์ม
ชื่อเลครับ
เลเลน้องๆมาจากโรงเรียนอะไรคะ
วิศวกรรมแหลมฉบังครับ
วิศวกรรม
แหลมฉบัง
วิศวกรรม
แล้วทำไมถึงเลือกมามาโดดเชือกอะครับ
ก็กีฬามันเป็นกีฬาที่เปิดสอน แบบเป็นกีฬาแนวใหม่ครับ ในประเทศไทยมาเปิดสอนครับ ก็เลยอยากลองดูครับ ก็เลยหัด
เอางี้เชิญอาจารย์ผู้ฝึกสอนมาดีกว่า อาจารย์แบงค์ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะเอ่อทำไมถึงเลือกที่จะฝึกกระโดดเชือกให้กับน้องๆอ่ะไม่ไม่ไม่
เสื้อทีม
พอดีนะครับ มีทางมูลที่หัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย เปิดการสอนเรื่องกระโดดเชือกนะครับ เป็นกีฬาแนวใหม่ เรียกว่า rope skipping คือเป็นกระโดดเชือกลีลาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
เดี๋ยวเราให้อาจารย์สาธิตหน่อย
ได้ครับ
สอนสอนกรรมการของเราหน่อย กรรมการมาคุณผู้กับคุณแพทค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญทีมสาธิตด้วย
เอาที่สาธิตที่สาธิตด้วยมา
เหมือนอยู่บ้านเลยอ่ะไปได้เวลาแคะขนมครกแล้วค่ะ
ไม่ใช่คนแคะ
เดี๋ยวอันแรกเนี่ย จะให้ดูก่อน ให้ดูก่อนรอบนึงนะครับ ว่าน้องจะเล่นแต่ละประเภทให้ดูก่อนนะครับ
ได้สิครู
มานี่ออกมานี่
เดี๋ยวน้องทีมจะสาธิตดูก่อนนะครับ เริ่มจากอันแรกฝึกหัดใหม่ๆนะครับ เล่นเพื่อออกกำลังกายประเภทซิงเกิลครับ จะกระโดดหนึ่งครั้งแกว่งหนึ่งครั้งครับ แบบธรรมดาครับ แค่นี้ครับ
ซิงเกิล
โอ้ยยาก
ยากมาก
นี่ basic มาก
โดดหนึ่งแกว่งหนึ่งใครๆก็โดดได้ครับอ่ะโอเคครับ คนนี้
โอเค
จะยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเรียกว่า double under นะครับจะแกว่งสองกระโดดครั้งเดียว
มา ไม่ยากไม่ยาก
ไปครับ เจเจ
โอ้ยฟิวฟิวฟิวเลย
อุ้ยนับให้ทันเถอะ
อ่าโอเคครับ
มองไม่ทันอ่ะ
ไม่ทัน อันนี้ยังครับยัง
เออ
คนนี้ครับน้องต้าครับ
ได้สิ
เป็นขั้น หนึ่ง สอง สาม ครับ triple under
เอาที่ครูสบายใจเลย เอาที่ครูสบายใจเลย
เดี๋ยวของคุณต้องอีกคนนึง ดูอันนี้ก่อน
อ่ะดู
คนนี้นะครับ double under อย่างน้อย สอง ปีนะครับ triple under อ่ะน้องต้าพร้อมครับ
ค่ะ
ไป
Triple under คือสาม สาม สาม triple ไง
สอง สาม ครับ
โอ้ย
โอเคครับ
เหมือนบินนะ
คุณเห็นคอกับหัวเขาไหมคะ
กินไก่เยอะกินไก่เยอะครับ
เก่งไปหมดหนึ่ง
สองสาม
ไม่
คนนี้ต้องเป็น
เล่นยาก
สี่นะ
สี่ครับ บอกก่อนเลยว่าคนนี้พิเศษที่สุดนะครับพิเศษใส่ไข่เลย
ทำไมคะ
ประเทศไทยมีไม่ถึง สิบ คนที่ทำได้ และต้องผ่านการฝึกอย่างน้อย สี่ ปี
วันๆ
ดูเชือกให้ทันนะครับ
วันๆเขาเรียนหนังสือไหมคะ
ให้เรียบร้อย
ไม่พี่พูดว่าเดี๋ยวเกิดมันไหลลง เกิดมันไหลลง
กรรมการอย่าก้าวร้าวกับแขกผู้มีเกียรตินะครับ
มันต้องกระโดดเยอะ
Just get ready jumper ready set go หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ดูให้ทันนะครับ สาม สี่ครับ
โทษโทษนะคะ เมื่อกี้คือเชือก คือหนูมองไม่เห็นเชือกเลยค่ะ
ไม่เชือกแล้วผลครับ
หนูมองไม่เห็นเชือกเลย
ลองครับ บอกก่อนว่าชุดนี้ฟาดไม่เจ็บครับ แต่เลือดเลยฮะ
ไหนหนูลองฟันไม่เจ็บหรอคะ
อาจารย์ระวังเลยเนาะเอาละ
เอาให้เขาเถอะ
มันมีเชือกละอีกหน่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีเทียนกับกุญแจมือมา
แพท
โอเคเรามาดูกรรมการ
ไหมคะ
อันนี้เป็นสลิงสำหรับกระโดดเชือกโดยเฉพาะครับ
หรอ
แล้วอันอื่นน่ะ
อันนี้จะเป็นเชือกสำหรับกระโดดครับออกกำลังกาย
เอามันต่างกันยังไงอะ
ต่างกันครับ อันนี้ใช้ระบบความเร็วสูงครับ แล้วบอกว่า
อ๋อถึงได้ทำได้
รอบครับ
สี่
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้น เดี๋ยวลองให้โดดดูดีกว่า
เออ
เอาแบบน้องธรรมดาแค่ เจ เจ double พอ ไม่ต้องเยอะ
ผมมีเชือกมาให้ครับ
โอ้โห
เชือกสีชมพู
ไม่เอาว่ะ
เอาอันนี้
ทำไมอะ
เขาเตรียมให้อันนี้ จะเอาอะไรเขาก็เตรียมมาให้แล้ว
เข้ากับวัยและหน้าครับ
ไม่ไม่ทำไมถึงต้องต้องเล่นอันนี้
ก็เขารู้ว่าแพทน่าจะชอบอันนี้ หมายว่าแพทน่าจะชอบสีชมพูอันนี้
ทำกันแน่นเลย
เออลองสิแพท อันนี้เปิดได้เจ็ดระดับป่ะจ๊ะ ไม่เราจะหมุนได้เจ็ดระดับป่ะ
อันนี้เป็นเชือก
ทำไมอะครูหนูก็ใช้แบบเร็วไม่ได้เหรอ
เล่นเร็ว
ควบคุมอารมณ์
เอาเอาแล้วแต่
อันนี้เอาอะไรเอาอะไร
เอาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
โอ้หนึ่งรอบไหมล่ะ
หนึ่งรอบก่อน นี่ธรรมดา
พอต่อไปสองรอบ
สองรอบนี่มีเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
น่ารักและดูดี
สองรอบอนุ อนุชมใคร
เหม
และเหมถือเชือกสีชมพูเข้ากันเข้ากันสองรอบ
เฮ้ย ชมพู่ครับ พอแล้วพี่พอแล้ว
ใช่
มันยากมันยาก
สามรอบใช่ไหมสาม
รอบรอบเดียวก่อน
เอา warm ก่อน warm ก่อนสองรอบสองรอบ
แพท
ขอพี่พิศณุนะครับคือว่าผมจะมีน้องคนหนึ่งเนี่ยมาโดดแบบ speed ผมขอแค่สิบห้าวิทดสอบว่า อนุจะนับได้ทันไหม
อันนั้นคือสลิง
ลองดูนะครับว่าจะเร็วขนาดไหนอย่าลืมดาวตัวนะครับพร้อม go
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ห้า สิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยุด
กี่ทีอ่ะเขานับได้กี่ที
นับไม่ได้
นับไม่ได้ค่ะ
นับไม่ได้
เรามาดูกันชัดๆอีกครั้งครับโดยใช้เทคนิคการ slow ภาพแบบ super slow ที่สามารถทำให้เห็นการเคลื่อนไหวของเชือกได้ชัดขึ้นเมื่อเทียบกับการมองเห็นด้วยตาเปล่า
เมื่อกี้สามสิบแปดนะครับต้องคูณด้วยสองนั่นคือจำนวนที่เขาโดดได้ครับ
คุณครูขา
ครับผม
จัดโชว์เด็ดๆสักหนึ่งชุด
ได้ครับ
เพื่อเรียกคะแนนดาวจากท่านคณะกรรมการพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะเชิญค่ะปรบมือ
เจ็ด ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> เอาละค่ะ
เมื่อกี้มีมีสะดุดนิดหน่อยตัวเล็กอะเจเจลูก มันมีพันเชือกนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ลื่น
ความผิดนี้หนูจะต้องโดนไล่ออกจากทีมหนูรู้ไหมลูก
โอ้ยเกินไปเกินไป
ไปผิดพลาดก็ได้ไม่ต้องไล่ออกโรงเรียน
คืออาจารย์เขาบอกว่ามันลื่น พื้นลื่น
ใช่
ครับตัวแทนคุณผู้ชมในห้องส่งทั้ง ห้าสิบ คนพร้อมไหมครับ ตัวแทนคุณผู้ชมนะครับจะลงคะแนนผ่านโทรศัพท์มือถือ เอ เอส Lava ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญให้ดาวครับ
มาแล้วหนึ่งดาวสองดาวสามดาวและ สี่ดาว
สี่ดาว
ถามคนไม่ให้ก่อนค่ะอนุค่ะเชิญค่ะ
โชว์ขาดความราบรื่น แล้วก็มีผิดพลาด และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ อยากให้ไปดูการแข่งขันชิงแชมป์โลกเยอะๆ ใน YouTube ก็ได้มากมาย เราจะได้ความคิดได้ไอเดีย ใหม่ๆ แล้วก็ทันสมัยเพื่อว่าจะไปสู้เขาในระดับโลก
พี่แพทล่ะคะ
พี่แพทกับพี่ผู้เหมือนกับพี่ผู้รู้สึกยังไงตอนที่ไปเล่น
ก็เราเข้าไปเล่นเองนิดเดียวยังรู้สึกว่าเหนื่อยค่ะแล้วก็มันไม่ง่ายแต่แต่ถ้าตามที่อนุให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นไปก็เอาไปทำได้ก็ดีนะคะแล้วก็อยากให้ฝึกให้เก่งกว่านี้จะได้ก้าวไกลไประดับโลกเลยค่ะ
เออนะคะ วันนี้นะคะทำไปทั้งหมดสี่ดาวนะคะ แปดพัน บาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ วันนี้นะคะทั้งสามโชว์ของเราเนี่ยมัดใจกรรมการได้ห้าดาวกันถึงสองโชว์เลยทีเดียวนะคะ
ครับผมแล้วก็ฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าใครมีความสามารถพิเศษคิดว่าแปลกเก่งและน่าจะโดนใจคณะกรรมการของเรานะครับอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาทาง Facebook Fanpage ท้าพิสูจน์ Return ครับ
ค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้งสี่ท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณตัวแทนคนดูห้าสิบคนในห้องส่งของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการท้าพิสูจน์ Return นะคะทุกวันเสาร์ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม นะคะวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำได้สูงสุดคือ ยี่สิบหรอ
โดยประมาณฮะ
ทางรายการขอ ยี่สิบสอง
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
จังหวะอยู่ไหนคืออะไร
ท้าพิสูจน์ Return
ใช่ไหมคะอนุ
เฮ้ย
เอาจะมาทำไม
เอ้า
ท้าพิสูจน์ Return
พวกเรา
ท้าพิสูจน์ Return ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ